สวัสดีครับ เจอกับครูตั๋วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยต่อนะครับในแบบฝึกที่ ห้าจุดสอง นะครับ ก็คือโน้ตในสาย ห้า และสาย หก นะครับ ผสมกัน อ่ะ มาดูกันก่อนนะครับ ข้อ A นะครับ ดูสาย ห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย โน้ตตรงนี้นะ โน้ตตัวลาเนาะ สาย ห้า นะครับ เล่นเป็นตัวกลมนะครับ สี่จังหวะนะครับ ตัวตรงนี้คือสาย หก ตัวนี้คือสาย ห้า ห้องต่อมาคือสาย หก ห้องต่อมาคือสาย ห้า ห้องต่อมาคือสาย หก อ่ะ ไปฟังโปรแกรมเขาเล่นก่อนนะครับ เสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่าหกนะครับ กลับไปห้า กลับไปหก กลับไปห้า กลับไปหกครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ข้อ A เนาะ ผมจะเริ่มจากห้องแรกนะครับ เวลาจ่อนิ้วสายห้ากับสายหกนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนนะครับดูว่านะครับนิ้วโป้งนะครับวางอยู่ตรงไหนนะครับจะผมจะโฟกัสให้อยู่วางอยู่ระหว่างสายห้ากับสายหกอย่างนี้ แล้วก็นิ้วหนึ่ง สอง สามนะครับ ให้ชิดไปเลยนะครับ นิ้วหนึ่งนิ้วชี้นะครับ นิ้ว I เนี่ยไปที่สายที่สามนะครับ นิ้ว A M ไว้ที่สายที่สองแล้วก็นิ้ว A ไว้ที่สายที่หนึ่งแบบนี้นะ ทำท่าเหมือนวันทยาหัตถ์ก็ได้ครับ แล้วก็มันจุดไว้ที่สายนะครับ จดไว้ที่สายนะครับอ่ะ ขอห้องที่หนึ่งครับสามมาหนึ่งสองสามห้องสองเป็นสายหก สองสามห้องสามสายห้า สองสามหก สองสามห้า สองสามหก สองสามสี่หยุด อ่า ต่อไปข้อ B ครับ ข้อ B อ่า ข้อ B ก็จะเป็นโน้ตอะไร โน้ตสายห้าก่อนใช่ไหมครับห้า หกอย่าลืมโน้ตตัวนี้จังหวะนี้นะครับ ข้อนี้ก็คือสายเป็นโน้ตตัวขาวนะครับ เล่นตัวละสองจังหวะนะครับ ดูข้อหนึ่งนะ หนึ่ง สองแล้วก็เป็นหก อ่าหนึ่ง สอง หกอ่าหนึ่ง สอง หกอ่าห้องที่สี่ สอง หกอ่า สอง หกนะครับ โอเค ต่อไปข้อ C อ่าข้อ C นะครับอ่าจะให้ฟังโปรแกรมนิดนึงก็ได้นะครับ เราจะได้ฟังจังหวะที่มันตรงมี metronome เคาะด้วยเนาะนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือ ให้เอา metronome มาฝึกด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมเอา metronome มาร่วมด้วยเนาะ อ่า ยศ อ่า โอเคนะครับ ข้อ C นะดูนะครับ จ้องโน้ตไว้ที่สายดีๆนะครับ จ้องนิ้วไว้ดีๆนะครับห้าก่อน หยุด หก หก หกหยุด หยุด ห้า หก อ่าโอเคไหมครับ ต่อไป ต่อไป คือสาย D สาย D นะครับอ่าไม่ใช่ คือข้อ D นะครับ สายที่ห้า และก็สายที่หกนะครับ เป็นลักษณะเป็นตัวขบเหนึ่งชั้นอ่ะฟังโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับ อ่าสายหก นะครับ อ่า มีตรงนี้นิดหนึ่งนะ สายข้อที่ห้ากับข้อที่หกนะครับ ก็จะเล่นในหลักสายห้าก่อนนะครับห้า ห้า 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 สายหก หก แล้วก็หก หก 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 ห้า ห้า นะครับ ครับแถมมานะครับ อ่าดูจากห้องแรกนะครับ ห้องที่หนึ่งเนาะ เตรียมตัวไปครับสามป้าย หก ห้าห้องสาม ห้องสี่ ห้องห้า หก หกแล้วก็หก หก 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 ห้า ห้านะครับ อ่าอย่าลืมไปลองฝึกนะครับทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ ปัจจัยนะครับเวลาที่นะครับเราเล่นสายที่เป็นลักษณะการการเล่นแบบ picking โดยใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วพีตรงนี้นะครับให้เรานึกถึงเสมอว่านิ้วหนึ่ง สอง สามต้องวางให้เป็นระเบียบในสายที่สาม สอง หนึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับนะเคล็ดลับนะครับสาม สอง หนึ่งวางให้ดีนะครับเพื่อเราจะ control นิ้วโป้งได้ง่ายขึ้น ถ้าเมื่อไหร่เราที่เรายกอย่างนี้นะครับ เอามือออกจาก นะครับเอามือออกจากสายเมื่อไหร่นะครับสายมันจะเคว้งมือนิ้วโป้งมันจะไม่มีค่อยมีกำลังเราจะดีดพักสายอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ นะครับ เราจะดีดพักสายอย่างนี้ไม่ได้เพราะนั้นให้เราฝึกแบบนี้นะครับโดยใช้นิ้วหนึ่ง สอง สามยึดไว้ก่อนแล้วก็สายสายนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวกำหนดจังหวะหรือว่าการดีดจังหวะแค่นิ้วเดียวนะครับแล้วก็มันจะทำให้นิ้วเราสวยขึ้นนะครับแล้วก็เราจะได้เสียงที่ดีมากด้วยนะครับทำให้ถูกทั้ง การวางสรีระของนิ้วนะครับการเล่นการกดคอร์ดนะครับการกดเสียงแล้วก็การดีดเสียงตามจังหวะโน้ตนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั๋วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ